กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีตอนเช้าพี่น้อง ยาย Ngơng ลุกตั้งแต่ตี 2 เลยบ่ได้นอน ยาย Ngơng ว่า <laughs> ย่านลืมตื่น เพิ่นลุกมาตี 2 ตี 3 กว่าๆ เพิ่นก็ลงไปเคาะประตูป่องเอี่ยมพี่น้องเอ้ย ลุกๆ เพิ่นนะ สาวสวยก็บอกใจลุกตี 3 กว่า สิเข้าตี 4 ขั่วจิหล่อ อาหารแซ่บ ขั่วใส่พาข้าว เมื่อคืนหลังจากส่งนั่นส่งนี่แล้วเนาะ ก็ล้างอันคาบนอกคาบนมแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปจัดหมากไม้ต่อ ยังเต็มกระซ้ำใหญ่อะหยะอยู่ อันนี้สิเป็นเนื้อเตรียมดาดเตรียมเห็ดหั่นล่ะพี่น้อง มารอเบิ่งนำกันเนาะ เดี๋ยวสาวสวยสิจัด เอาใจล้างผักพี่น้อง เสียงอาๆ อยู่ อันนี้สิเป็นจานหมากไม้เฮาเนาะพี่น้อง เฮาเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วมื้อนี้ สิถวายเนาะ ของซื้อมาวานนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ถวายให้พระติดคักแน่ สิขนเข้าเมือบัดนี้ ขนเข้าเมือบ้านพุ้นแหละ มีแคนตาลูป มีกล้วยเนาะ มีองุ่น หมากไม้เก้าอย่างว่าซะนะ <coughs> ทานหมากไม้เก้าอย่าง อันนี้เป็นสิเมือ ของสิเมือใส่บาตรเนาะพี่น้อง ตัวนี้ ของพ่อใหญ่พามนี่แต่งให้เรียบร้อยแล้ว แล้วสิไปมุนยาคูตอนเช้านี่ อันนี้คือ แล้วใจเอาลงเลยเด้ ใจเอาลงให้ลาวล่ะ เฮือนครัวก็ยังหกแน่เนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็จับเครื่องจับของออกมาแต่งนั่นแหละ ก็สิมีลาบซี้นเนาะ แล้วก็ดาดซี้น แล้วก็นึ่งผักหมากแตงเนาะ แคนตาลูป น้ำหวาน เตรียมใส่พาข้าวเฮา ยังบ่แล้วพี่น้อง ยังเฮ็ดต่อ สิบ่จาดไปใส่เด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮ็ดสกปรกเนาะ เฮือนครัวเฮาย้ายเครื่องของออกมาเนาะ มันก็คือหกคือเหือแน่ แต่บ่สกปรกแน่นอนพี่น้อง เดี๋ยว ยังใจ ผักกันเฮาก็สิใส่อันนี้คือกัน ใส่อันผักขาวคือกัน ผักตัวนั้นเอาใส่ทางนอกต่อยาย
นะ
อันผักเป็นหั่นแหละ กีบสิตามขางมันนี่แต่ว่า
ตามขางค่ะ
ให้เขาเจ้ากินกับลาบเนาะ กินกับลาบ กินกับ
ไปแกะอันละบ่ อันน่ะ กะหล่ำ
กะหล่ำนะ เออ เฮาสิไปแกะเอาดอก
แน่ มะนาวก็ขึ้นมาหน่วยเดียวกูไปปาใช่
แม่เงิงก็ตื่นเลิกแล้วจะเป็นบ้าเลย
เป็นบ้าแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่ะ ยาย
เออ เอามา อันนั้นเลย
หืม
อันนั้นแม่ ตักแต่งเอาเงิน เอาข้าวซ้อนผ้าเนี่ยพอ อย่ามันบอก
อันลาบพวกลาบพวกดาดนะ
ลาบดาดนะ
เอาอันแป้นซ้อนเทียม เอาแป้นใส่ผ้ายายพอมันครบเนาะ ยายพอมีสี่องค์นิดหน่อยสอง คันเพิ่นมาครบเนาะ อันนี้
เอาไป มันเหลือก็เอาไปลาบนะ
เออ เบิ่ง พี่น้องเอ้ย ขอไปตักก่อนเด้อพี่น้อง สิเมือซ้อนใส่ของยายพ่อยายคู่เพิ่น
ตักเลย
เพราะว่าตอนนี้มันก็สว่างแล้วเนาะ หรือว่าแจ้งแล้วเนาะ บัดเวลาเฮาก็จันจ่อหมอเข้ามาแล้ว เพื่อสิขนเครื่องเข้าเมือ เพื่อสิลบออกมาเอาของไปทำโรงทานอีกเนาะ ตอนนี้ก็เนาะพี่น้อง เฮาก็แต่งเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวนี้คนเข้าเมือแล้วเนาะ ยกหนึ่ง พ่อใหญ่ป้ากับเจ๊หนวดลิ้วเมือแล้วพี่น้อง อาหารการกินนะเนาะพี่น้อง งามตัว เจ๊หนวดกับพ่อเฒ่าป้า <laughs> โอ้ เจ๊หนวดก็เบาใจเอาเมือแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ สิเพิ่นเป็นคนขน พ่อใหญ่พามไปเอายาคู
คนกับคนรถจักรก็ได้เทื่อน้อย
เอารถจักรได้เทื่อละสามโตกพี่น้อง ได้เทื่อละสามอัน เทื่อละสองอันนั่นแหละ ตอนนี้ก็แจ้งแล้ว เดี๋ยวสาวซุยสิไปแต่งอันของใส่บาตรหยาดน้ำให้อันเจ๊หนวดก่อนพี่น้อง เพิ่นกะเข้ามา มาขนซอยแต่เช้าแต่เช้า เอาบุญร่วมกันเนาะ เอาบุญร่วมผีทางมาเลเซีย ผีอันหนูนิพรเนาะ พร้อมครอบครัว แล้วก็ผี แล้วก็พี่หยังเกาะ <laughs> เฮาละมีแต่ลืมชื่อเลา
น้องโตบ่จดใส่ปึ้มจังหน่อยไป
มีอยู่ในปึ้มน่ะมีอยู่หาเข้าอัน ในปึ้มอยู่ตารางพู้น เฮาจดแม่นแล้ว
เขาเจ้าก็อ่านนะ ผู้สร้างพระ
เออ เขาเจ้าก็อ่านแล้ว
ผู้สร้างพระก็เพิ่นก็อ่านจากปากลือ แล้วก็เพิ่นก็มีแจกน้ำแจกใน
แม่นหั้นแหละ
ตอนเพิ่นอ่านแล้วก็ถ่ายเอา
พี่ออนนัดซา พร้อมครอบครัวเนาะ พี่ออนนัดซา แก้วอุดร พร้อมครอบครัว และก็หลายท่านพี่น้องเอ้ย ที่เพิ่นสมทบมาสร้างพระในบ้านเฮาเนาะ มาจากมาเลเซีย อันพี่นุนิพร พี่ออนนัดซา เพิ่นเป็นคนแผ่ปัจจุปัจจัยหมู่เพื่อนเพิ่นมาเนาะ หลายหลายท่านอยู่พี่น้อง
หลายท่าน
แม่น
10 ปลายท่านพุ้นแหละ
แม่น เป็น 10 ปลายกว่าท่านพุ้นแหละเนาะ จังได้
ก็ให้เพิ่นบุญค้ำนำสู่
แม่น บุญนี่บ่หลงเจ้าของพี่น้องเอ้ย ไผเฮ็ดผู้นั้นได้เนาะ
ให้บุญหมั่นควรยืนแหละ ให้เพิ่นสุขภาพเข้มแข็ง
เดี๋ยวอัน 10 กว่าคนเนาะพี่น้อง ผู้เพิ่นอัน
10 กว่าคน
ผู้เพิ่นสร้างพระประธานในบ้านนาโมงเนาะ
ซุยเป็นผู้ครัวจะพานให้เพิ่น ก็ให้ได้บุญนำกันเบิดทุกคุกทุกคนนั่นแหละ ผู้ฝากเงินมาสร้างพระสร้าง เพื่ออันลงทานอีกได้มื้อนี้ ก็ขอให้บุญค้ำนำสู่เพิ่น ให้รุ่งให้เรืองให้หั่งให้มี คิดแนวใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดอยากได้เงิน เงินไหลนองทองไหลเข้าเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง
สาธุ
ผู้สร้างสาพัฒนาเนาะ ให้รุ่งเรืองในวัดในวา มีพระใหญ่องค์หนึ่ง
พี่ๆ มาย่อเอาโลดใจ
ก็ขอให้บุญค้ำนำสู่แล้ว
เอามาไว้ให้เลย
ให้มั่นให้ยืนแหละ ให้รุ่งให้เรืองให้หั่งให้มี ฮะ
โอ้ย หนักหั้นแล้ว กะพังแต่ว่าหมากไม้เก้าอย่าง 10 กิโล มัน 10 เท่าไหร่แม่
อันนี้
ถ่ายแล้ว อันนี้เฮาหายใส่กระตุกพี่น้อง มาไว้ตู้เย็นแม่ใหญ่เขียวตั้งแต่มื้อคืนนี้เนาะ เพื่อคือยามมื้อเช้านี่คันเฮามาส่งมันก็สิบ่ทันเนาะ เอามาขอผากไว้ตู้แช่เพิ่น มื้อนี้แม่ใหญ่ Ngơng กะบ่ได้เข้าเมือนำดอกพี่น้อง เนื่องจากว่าบ่มีไผอยู่เฮือน เผากล้าเผามุ้งพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาจัดขึ้นรถซอย
ยายก็ภูมิใจหลาย ยายก็จะทำบุญนำ
แล้วก็มีพี่ทางเจ๊ชายแดกเพิ่นเนาะ มาอันสมทบลงทานอีก 1,000 แม่ใหญ่ Ngơng ก็เด้งมาจัดเครื่องจัดของถาพี่น้องเอ้ย ก็ดีใจนำเนาะพี่เพิ่น
ขนมก็มีแต่แพ็คหนึ่ง 30 บาท โอ้ 30 บาท ขนมก็หลาย
พี่เพิ่นมาสมทบสร้างนำกะสาธุเนาะพี่น้อง มาสมทบสร้างโรงทานนำกะอนุโมทานำเพิ่นเนาะพี่น้อง
เออ แม่น ใส่ถังหั่นแหละ เอาขึ้นไปจักคน
เอามาเฮ้ย จักขึ้น
ขึ้นไปตั้ง ตัวน้อยกว่านี้
เขาคนลงมาหลายแหละ ว้าย เต็มแล้วว่ะจ้ะ เออ อย่าดอก เขาบ่ทันใส่ดอกเนาะ
แจก บอกแล้วว่า
ยายแห่งกะลุกตั้งแต่ตี 2 พี่น้องเอ้ย ยาย Ngeng นะ ยาย Ngeng นะลุกแต่ตี 2
แจก
แต่งเครื่องแต่งของก่อนแม่ใหญ่ Ngeng เนาะ
เออ
เจ้าว่าสิแตก ถังบ่แตกบ่
ความเพิ่นดีใจลุกแต่ตี 2 พี่น้องเอ้ย ลุกมานึ่งข้าว นึ่งข้าวจนอยากสุก จั่งลงไปปลุกลูก แต่ลาวบ่ได้เข้าเมือแจกนำ เพราะว่าบ่มีไผอยู่เฮือนเนาะ มีแต่ซุมเฮาแล้วกะทีมงานเนาะ กับญาติพี่น้องหั่นแหละพี่น้อง ผู้ใดแจกซอยแล้วกะผู้ใดมาซอยกันกะซอยกันคนละไม้คนละมือหั่นแหละพี่น้อง คนในบ้านเฮาหั่นแหละเนาะ
บ่อึดดอกคนซอย
บ่อึดแต่คนซอยดอกพี่น้อง ผึบๆ เนาะ คันเรื่องเอาบุญร่วมกันเนาะ โรงทานความอยู่ความกิน สาวแม่นกินบ่ทางนี้ ทานอันโรงทานคือกันเนาะ อยู่ไสกะโรงทาน เอากาแฟบ่ เออ
ขอบใจหลายๆ เด้อ
เออ
ต้องทานอยู่ดีมีแฮงเนาะ
ว่ากันอยู่นี่ก็พากันแจกกันกินอยู่นี่
เออ แจกอยู่นี่ บ่ได้เมือกันเด้
บ่ได้เมือคือกัน มีแต่
เออ บ่ได้เมือกันนี่เด้ พากันนี่
กินทานนำเพิ่นเล็กๆ น้อยๆ เนาะ
เออ ป้าเฮาก็พาเขาเมือ ป้ามันสิบ่ทัน เออ เออ
คือเมียนหม้อแท้ เออ ให้ข้าวปลาไปต่อยอดก่อนแหละ
อันนี้ของเฮาเมือนำหลังพี่น้อง ทาง
ใช้น้ำนะ มีจักแพ็ค
มีสามแพ็คแล้ว
สองแพ็ค เบิดแล้วบ่ทางในนะ
คือว่าหาเวียนสามแพ็ค
น้ำสามแพ็คได้
สามแพ็คได้
คือเห็นได้สอง ไผไปประจม
อีนอนโจม
เอามา เอาใหม่พี่
เอามาแทนใหม่
อีนอนโจมมาใส่
ตัวเอาเป็น 40 บ่ อันน้ำแข็งน่ะ
40 กิโลแม่น
เออ 40 กิโลเป็นนี่ 10 โล
เออ เออ อ่ะ ไป
เป็นนี่ 10 โลกับไร
เออ เออ ไปสมทบใส่กันเนาะ
แม่เฒ่าทอดเนาะ
โอเค
สมทบทุนนำกันนี่
แม่น แม่น ไป
แม่ยังก็ได้สมทบทุนนำกันแหละก็เป็นอันเดียวกัน
แม่น แม่น ไป เมือบัดนี้กัน
เนาะ คันว่าบริสุทธิ์นี่เขาเจ้าบ่ฝากมาให้ดอก อยู่ต่างประเทศเนาะ ย้อนว่าพวกเฮามีความบริสุทธิ์เนาะ บริสุทธิ์คือแนวใดเนาะ หมายความว่าคันฝากมาก็ได้เอามาให้เนาะ คันว่า 50,000 ก็ 50,000 นี่เนาะ ถือว่าบริสุทธิ์เด้อ คันแนวนั้น ถือว่าเด้อ ทางน้องสุยสายนี่ พร้อมด้วยครอบครัวนี่ เจ้าบุญศรัทธาสร้างพระพุทธรูปใหญ่เฮานี่ มีปัจจัย 50,000 กีบ 50,000 กีบเด้อ พร้อมด้วยน้องหลาดเทา 100,000 ເພາະວ່າໃສ່ນ້ອງລະ 50,000 ກີບເດ້ ລວມແລ້ວເປັນແສນນີ້ເນາະ ໃນຄອບຄົວຂອງເພິ່ນເດີ. ທາງນ້ອງສຸຍເຮົານີ້ເນາະ ຍາມເຈົ້າຍ່າງອຸ້ມທ້ອງ ນອນນັ່ງຖືພາເນາະ ຜູ້ທີ່ເປັນມານດາ ແມ່ແຫ່ງບຸດຕາແກ້ວ ດີໆແລ້ວ ເຈົ້າທຳທ່າໃນການຖືກລູກເຈົ້າເນົາຢູ່ທ້ອງຊິນອນໄດ້ບຸນກຸສົນເນາະ. ເອົາ ຖືວ່າໃຫ້ຄອດງ່າຍສະບາຍໃຈເດີ ນ້ອງສຸຍສາຍເນາະ. ຖືວ່າເພິ່ນກໍໄດ້ເປັນເຈົ້າມູນສັດທາພີ່ນ້ອງເຮົາເນາະ. ເອົາ ລໍຖ້າຈັກໜ່ອຍເດີປູ່ເອີຍ ຍອດກຳລັງມາເນາະ. <laughs> ຈັກໜ່ອຍເນາະ ຈັກໜ່ອຍຈັ່ງວ່າກັນໃໝ່. ເອົາ ພໍ່ຝ່າຍເຮົາເຊີນເນາະ ທາງເຖົ້າແກ່ເຮົາໄປນັ່ງປະຈຳທີ່ຢູ່ວ່າຜີ ກໍນອນແລ້ວເພິ່ນວ່າຜີບໍ່ມີຜູ້ເຈົ້າແຫຼະພີ່ນ້ອງເຮົາ <laughs> ເນາະ. ຈັ່ງຊັ້ນຖືວ່າເຮົາຕ້ອງໄດ້ເຮັດບຸນກຸສົນອຸທິດໃຫ້ເນາະ.
ກຳລັງເລີ່ມໃສ່ບາດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຂົ້າເຫ່ຍບາດ ກິນໄດ້ງ່າຍ ກິນໄດ້ບາດ ກິນ ກິນມົງ
ກິນແມ່ ກິນຫົວ
ກິນວະ
ເຫ່ຍບາດ
ມັນເຫ່ຍຄືໄດ້ບາດນີ້ ເຫ່ຍຄືໄດ້ບາດ ເຂົ້າເຫ່ຍບາດ
ວະ ຄືວ່າຕ້ອງຫຍັບວະ ຕາຍກ່ອນລູກອອກແລ້ວ.
ຄົວ ຜູ້ທີສາມນີ້ກໍແມ່ນນາງນິພອນ ແກ້ວອຸດອນ ພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວ. ຜູ້ທີສີ່ນີ້ກໍແມ່ນທ່ານອຳນວຍ ແກ້ວອຸດອນ ພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວ. ຜູ້ທີຫ້ານີ້ກໍແມ່ນ
ເປີດນຳບໍ່ທັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເນາະ ພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວ. ອັນນີ້ແມ່ນຈາກທາງຕ່າງປະເທດຂອງພວກເຮົາເນາະ ທີ່ວ່າໄດ້ເປັນສັດທານນຳເງິນມາໃຫ້ເນາະ. ຈັ່ງຊັ້ນຖືວ່າຜູ້ນຳພານີ້ກໍແມ່ນຜູ້ທີໜຶ່ງນີ້ກໍຄືນາງສຸຍສາຍ ພົມມະໄຂເນາະ ພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວ. ກໍມີທາງພໍ່ຄຳມອນເນາະ ພົມມະໄຂ ພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວ. ຕໍ່ມານີ້ກໍແມ່ນມີທາງນາງຄອນນີ້ເນາະ ພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວ ທາງຄຸ້ມໂນນສະຫວ່າງເຮົາໄດ້ປະກອບສ່ວນ ແລ້ວກໍມີທາງນ້ອງຄຳພອງເນາະ ສຸພາລັກ ແລ້ວກໍມີທ່ານການີ້ ກໍມີທ່ານແບ້ເນາະ ລູກພໍ່ເລີດເຮົາທີ່ວ່າໄດ້ປະກອບສ່ວນເນາະ. ພ້ອມນັ້ນກໍຖືວ່າມີທາງອອກຕົນຍາດໂຍມເນາະ ສັດທາທາງບ້ານເຮົາກໍຖືວ່າໄດ້ປະກອບສ່ວນທາງດ້ານເຫື່ອແຮງ ແລະກໍປັດໄຈເນາະ ກໍຖືວ່າເບິດບ້ານໃນພີ່ນ້ອງເຮົາ ກໍຖືວ່າເປັນເຈົ້າມູນສັດທານຳກັນໃນການສ້າງພະພຸດທະຮູບເນາະ ຖືວ່າກໍເປັນສັດທານຳກັນເນາະ. ຕໍ່ມາກໍແມ່ນສັດທາສ້າງນາກນາຄີເຮົານີ້ເນາະ ເນາະ ຖືວ່າແມ່ນ
ເປີດນຳບໍ່ທັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນອ່ານຄົນທີ 1 ພີ່ອອນນັດຊາ ແກ້ວອຸດອນເນາະ.
ໄທເນາະ. ບັດນີ້ກໍສັດທາຜູ້ທີ 2 ນີ້ກໍແມ່ນທ່ານສີປະເສີດ ຫຼືວ່າທ່ານເລເນາະ ອັນນີ້ກໍແມ່ນສັດທາຜູ້ທີ 2 ເນາະ.
ອີຫຍັງເຫັດປວກອີແຫຼະ ເຮົາບໍ່ເຫັນນະ.
ໂອ້ຍ ໜ້າໃຫຍ່
ໃຈ ຢ່າທ້ວງ ຢ່າທ້ວງ.
ບໍ່ຕ້ອງທ້ວງ ນີ້ນະ.
ເຮົາແຄບເອົາຮູບນະປ້າ ເອົາ
ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ.
ເຮົາບໍ່ເຫັນໄດ້ ຈັກຢູ່ໃນໃສ ໃສເຫັດປວກ.
ເຮົາບໍ່ເຫັນຄືກັນນະ. ຜົວເພິ່ນມາ ຜົວເພິ່ນລົງມາເອົາອັນ
ໂອ້ຍ ເສຍດາຍ ໄອ້ຕຽງ ເຈົ້າຢ່າເຮັດແນວນັ້ນ.
ເຫັນແລ້ວເນາະ.
ຖ້າເອົາມີດ ຢ່າເພິ່ງເກັບ.
ເອົ້າ
ບໍ່ມີພະຍາດດອກ.
ບໍ່ມີພະຍາດກໍຕາມ ອັນ ເອົາໄວ້ໃຫ້ມັນເກີດອີກປີໜ້າ.
ໂອ້ຍ ມັນເກີດອີກຢູ່ດອກ.
ໃຈເອີຍ ຂ້ອຍບໍ່ເຫັນຈັກດອກດອກ ຈັກຢູ່ໃນໃສ ປະ ປະ.
ແມ່ໆ ວ່າຊັ້ນ ອັນນີ້ໄປເກັບດອກທາງນີ້ກ່ອນນີ້ ເສຍດາຍນີ້ ຢຽບເລີຍນີ້ ເຫັນບໍ່?
ເອົາ ຢູ່ພີ້ກໍມີ ເອົາ
ຫັກມາແລ້ວກໍຍັງວ່າຢຽບ
ກູລະໂຄມເຂົ້າໄປ. ໂອ້ຍ ຢ່າເພິ່ງເອົາ ກະຕຽງ ເສຍດາຍ
ຢຽບເລີຍເດ້ ເສຍດາຍກໍເຫັນໄດ້ ມັນຢຽບເລີຍ.
ໃຈ ຢ່າຂວັດ ຢ່າເຂ່ຍ ໃຈ ຢ່າເຮັດ ໂອ້ຍ ຄັນວ່າຢ່າເຮັດ ຢ່າເຮັດ ເຂົາ
ເກັບເຫັດປວກ
ໄດ້ແລ້ວ ຮ້ອຍ ພຸ້ນກໍເປັນຈຸ້ມອັນນັ້ນນະ.
ຢູ່ໃສວະເດ້
ກາບສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ.
ເຫັດປວກກໍມາພີ່ນ້ອງ ເຫັດປວກກໍມີ.
ຫຼີດ ກູເຫັນເຫັດປວກ.
ໂອ້ຍ ກູເບື່ອເດ້ ມາດູດິ ອີຫຍັງອະ ຢ່າທ້ວງ ເຮົາຄືບໍ່ເຫັນຈັກດອກ ເຮົາບໍ່ມີດອກ.
ຄົນທີ່ພໍ່ ຄົນທີສອງ ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍ.
ພາກັນລຸມມາເບິ່ງເຫັດປວກ.
ສາມດອກ.
ໃຜເປັນຄົນເຫັນເທົ່ານັ້ນ?
ເຮົາບໍ່ເຫັນນະ ຈັກຢູ່ໃນໃສ.
ດອກນ້ອຍເນາະ. ຊຸດກ່ອນນີ້ກໍອອກແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າ
ພາກັນຈຸ
ເອີ ມັນເຄີຍອອກບໍ່?
อันนี้น่ะลาบแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้า แม่นหยังอันนี้ โอ้ย จะอีหยังดอก ลาบเลยอันนี้
เหยียบ เหยียบ อีแม่ก่อน
โอ้ย ปอดเลยอยู่เนาะ
เออ ไปเถอะ จนเถอะ
เออ
อ๋อ แถวนี้ก็ออกว่าไงซุย
เจ้าหน้าตา
กูบ่ได้บอกเก็บไปสัว
ว่าเฮาบ่เก็บได้ เฮาบ่เห็น
กูเห็นซื่อๆ กูหาบ่ได้บอกสูเก็บได้
ออก โอ้ มันดูพี่น้องเดินวัด อันนี้อีหยังวะ อันนี้ก็เห็ด เด้ มันออกดอกใหญ่ๆ กันซื่อๆ นะเฮาอะ นี่นะดอก
ลูกอีเกาเหลาเขานะ
นี่นะดอกหนึ่ง
ทำไมมันปล่อยให้ลูกมันเป็นอย่างนั้น
เป็นยังไง มันเป็นยัง อ้าว เหยียบซะหน่อยไง
เอา
เพิ่นมาหดพระพี่น้อง เป็นของวัดของวาเรียบร้อย เป็นของยาพ่อยาคูแล้วเนาะพี่น้อง
โอ้ย มากันมาหลายนะ อันนั้นผู้เดียว ตั้งพอได้ดำไฮ่ดำนาระยะเด้อ
ฟ้าให้คนขอฟ้าขอฝน
มาเนี่ย ผ้าตั้งตอนซื้อมา เฮาก็สิกางเลยพี่น้อง กางทางเทิงนี่
อย่าพาไป อย่าพาไป ถ่ายเพิ่นในสายเป็นที่ระลึก มอบผ้ามอบอย่างที่ระลึก เอาเข้ามา เข้ามา ครูบาอาจารย์นะ ถ่ายเพิ่นในเป็นที่ระลึกในมื้อนี้ ให้เพิ่นนะ เอามายืนเรียงกัน เรียงกัน นะฮะ เพิ่นอยากได้รูปก็มีบ่ได้ เข้ามา อยู่ยังไม่ผู้ยังไม่ ถ่ายไว้ที่ระลึกในมอบผ้ามอบหยัง พวกมันฟังที่
เออ
เอา แล้วบอกเข้าข้างนั้นก็ได้
หนึ่ง สอง สาม เออ ถ่ายแล้ว
<laughs>
อย่าเพิ่ง
เข้ามาโฮดมานี่ มาโฮด มาโฮด
มาโฮดสง
บ้านเฮามันนี่ ฟ้าฝน
แล้วละว่าเฮา
เพิ่งบารมี
เพราะน้ำหอมเฮาจะหดเบิดแหละ
เด้ในกูเนี่ย
เฮาขึ้นก็ได้บ่
เออ ได้
กันเอา
ขึ้นเทิง
เด้อ พยาคตน้ำหอมข่อยก็ได้
มา ทาง
โอ้โห พ่อได้ห่างนะ โอ้ คือว่าอยู่ดีมีแฮงละบาดเลย
อายุเด้อ
มันโดนแล้วเบิ่งน่ะ
ພຸ້ນເດີ ພຸ້ນເດີ ໜ້າຂອງນາທີກັບໄປຫົດໃຫ້ເພິ່ນແດ່ ຕົວນັ້ນແຮງອັນຕະລາຍ ຕົວໜ້ານັ້ນແຮງ
ແນ່ ເອົາ ໝົດແລ້ວເດ້.
ຮຽບຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ພະເຮົາກໍຖືວ່າເສັດສິ້ນພີ່ນ້ອງເນາະ ເສັດສິ້ນ. ເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງ ງາມແທ້ໆ ສູງເກີນເທີນຢູ່. ສາວສຸຍກະຂໍຂອບຄຸນໄປຍັງພີ່ອອນນັດຊາ ພີ່ນຸນີພອນເນາະ ຜູ້ເພິ່ນເປັນເຈົ້າພາບເຈົ້າສັດທາໃຫຍ່ເນາະ ແລະກະອີກຫຼາຍຄົນໝູ່ເພື່ອນເພິ່ນ. ເບິ່ງ ສາວສຸຍຊິມາອ່ານລາຍຊື່ໃຫ້ຟັງເດີພີ່ນ້ອງ ມາຟັງນຳກັນເນາະ ວ່າມີຈັກຄົນ ມີຈັກລາຍຊື່.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງທຸກຄົນ.
ໄປຫົດພະບໍ່? ໄດ້ຍິນຢູ່ບໍ່ເນາະ? ສຳລັບສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເນາະ ລາຍຊື່ກໍມີຢູ່ ພີ່ຄົນທີໜຶ່ງເນາະ ພີ່ອອນນັດຊາ ແກ້ວອຸດອນ, ຄົນທີສອງ ພີ່ເຊຍ ແກ້ວອຸດອນເນາະ ພີ່ນ້ອງ ຜູ້ເພິ່ນສົມທົບທຶນສ້າງພະ. ຄົນທີສາມ ພີ່ໂບກີ້ ໂບກີ້ກວນເນາະ, ຄົນທີສີ່ ພີ່ນູນີພອນ ແກ້ວອຸດອນ <coughs> ພ້ອມຄອບຄົວຂອງເພິ່ນທຸກຄົນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກະມີພີ່ອຳນວຍ ແກ້ວອຸດອນ, ພີ່ພອນລິສາ ໃຈກ້າ, ພີ່ຫຍັງຕົວນີ້ ເປັນພາສາໄທເຮົາເລີຍ.
ໃສ?
ນີ້
ນີ້
ຕົວລຸ່ມພີ່ຫຍັງ?
ນີ້
ນີ້ ຕົວນີ້ ຕົວນີ້ລຸ່ມສຸດນີ້.
ນີ້ບໍ່?
ເອີ
ພີ່ສົມຄວນ.
ແມ່ນຕິ? ພີ່ສົມຄວນ.
ຜິດພາດໄດ້ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງ.
ເມກຂະລາບໍ່?
ແມ່ນ.
ພີ່ສົມຄວນ ເມກຂະລາ. ໂອ້ຍ ກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງ ອ່ານຕົວໄທກໍບໍ່ຕົກບໍ່ແຕກເນາະ. ແລ້ວກໍມີ ຕົວນີ້ນີ້ຊິເປັນພາສາອັງກິດເນາະ ແຕ່ເພິ່ນມາແປໃຫ້ ພີ່ລູຊຽງ ແລ້ວກະພີ່ລຸກຕັກ ພີ່ລຸກຕັກຄຽງ ພີ່ຊິມຢິວຊອງເນາະ. ອັນນີ້ພ້ອມຄອບຄົວເພິ່ນສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍອ່ານບໍ່ຄ່ອຍຕົກບໍ່ຄ່ອຍແຕກປານໃດເນາະ ເພາະວ່າກັບພາສາໄທກໍບໍ່ຄ່ອຍເກັ່ງປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະເບິດສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ລາຍຊື່ຜູ້ເພິ່ນຝາກມາສ້າງພະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ພີ່ຊິມ ອໍ ພີ່ຊິມຢູຊອງນີ້ເປັນສາມີຂອງພີ່ນູນີພອນ ແກ້ວອຸດອນເນາະ. ເຂົ້າໃຈແລ້ວພີ່ ໄປ ພັກໃຫ້ແດ່.
ນີ້ຊຸມເພິ່ນກຳລັງກິນເຂົ້າກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະລາຍຊື່ທີ່ສາວຊຸຍອ່ານໄປກະຜິດພາດປະການໃດກະຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງ. ອ່ານໂຕໄທກະບໍ່ຄ່ອຍຕົກຄ່ອຍແຕກ. ຂອບຄຸນໄປທາງພີ່ໆທັງຫຼາຍທາງເມືອງນອກເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ເພິ່ນມາສ້າງພະໃນວັດບ້ານເຮົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ມາສ້າງພະ ທີ່ມາຈັດໂຮງທານແດ່ເນາະ ທັງພີ່ອັນໜູນີພອນ ແລ້ວກໍພີ່ອອນນັດຊາເນາະ ພ້ອມສາມີ ແລະຄອບຄົວເພິ່ນນັ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ. ສາວຊຸຍກໍຂອບຄຸນ ຂອບບຸນຂອບຄຸນແທນຊາວບ້ານນາໂມງເນາະ ທີ່ໄດ້ພະປະທານອົງໃຫຍ່ເນາະ ໃຫ້ໄດ້ມາກາບມາໄຫວ້ ຂອບພະຄຸນເດີ ທັງພີ່ຫຼາຍໆທ່ານຢູ່ທາງມາເລເຊຍເນາະ ກໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ທ່ານ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງລ່ຳລວຍເນາະ. ກໍຖືວ່າເປັນຊື່ທີ່ບ້ານເຮົາຈົດຈຳໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ວ່າຜູ້ໃດເປັນຄົນສ້າງ ຜູ້ໃດເປັນຄົນນຳພາມາເຮັດເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍເທົ່ານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ດຽວເຮົາຊິໄປຈັດ
ຢ່າຄ້າງຄັນໄດ້ຂຶ້ນແມ່
ເພິ່ນກິນເຂົ້າແລ້ວແຫຼະ ຂໍໂທດຫຼາຍໆ ເພິ່ນກິນເຂົ້າແລ້ວ ເພິ່ນກໍຊິໄປຈັດໂຮງທານຕໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂຮງທານເຮົາຍັງບໍ່ທັນແຈກນ້ຳເນາະ ແລ້ວເພິ່ນກິນເຂົ້າແລ້ວຈັ່ງໄປຕໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.